สวัสดีค่ะ พบกันในรายการ เรื่องสั้นสรรสร้างตัวเองให้งดงาม แล้วเล่าต่อ เพื่อร่วมสร้างความงดงามแก่ผู้อื่น โดยคริสตจักร Thai Trueway สิงคโปร์ วันนี้เป็นเรื่องที่ สิบหก ชื่อเรื่องว่า บทเรียนจากผีเสื้อ ชายคนหนึ่งพบรังดักแด้ของตัวอ่อนผีเสื้อ เขาเฝ้าจับตาความคืบหน้ามาตลอด กระทั่งได้เห็นรอยปริขนาดเล็กปรากฏอยู่ที่ผิวภายนอก ชายคนนั้นจึงนั่งลงและเฝ้าจับตามองความเคลื่อนไหวของตัวอ่อนผีเสื้ออยู่นานหลายชั่วโมง เขาเห็นมันพยายามดิ้นรนจะพ้นจากช่องเล็กๆของรังดักแด้ให้ได้ แต่เมื่อไม่สำเร็จ เจ้าตัวน้อยก็หยุดการเคลื่อนไหว เหมือนจะยอมรับว่าไม่อาจขืนทำอะไรไปมากกว่านั้น ชายคนนั้นจึงได้ตัดสินใจว่าจะช่วยตัวอ่อน เขาจึงหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดเปิดช่องรังดักแด้จนกว้างพอที่ตัวอ่อนจะสามารถออกมาได้อย่างง่ายดาย ตัวอ่อนผีเสื้อน้อยจึงออกมาเผชิญโลกทั้งสภาพร่างกายบวมกลม ตรงข้ามกับปีกที่มีขนาดเล็กนิดเดียว ชายคนนั้นก็เฝ้าจับตามองตัวอ่อนนั้นต่อไป ด้วยความหวังว่า อีกไม่ช้า ปีกของมันจะขยายใหญ่ขึ้น และแข็งแรงพอจะพยุงร่างกายมันได้เมื่อถึงเวลาอันควร แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผีเสื้อน้อยต้องเดินและคลานไปมาทั้งชีวิต ด้วยสภาพร่างกายบวมกลม และปีกแห้งเล็กที่ไม่มีโอกาสจะบินได้ สิ่งที่ชายคนนี้ได้ทำไปด้วยความไม่เข้าใจก็คือ ธรรมชาติที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนั้น ได้กำหนดมาแล้วว่า ตัวอ่อนจะออกไปเผชิญโลกได้ ก็ต่อเมื่อของเหลวในร่างกายลดน้อยลง จนลำตัวมีขนาดสมดุลกับปีกของมัน จึงจะสามารถลอดออกจากช่องว่างขนาดเล็กของรังไหมได้สำเร็จ และถ้าตัวอ่อนได้ผ่านการดิ้นรนจนถึงเวลานั้น มันจึงจะเติบโตเป็นผีเสื้อ ที่พร้อมจะโบกบินจากรังได้อย่างอิสระโดยแท้ เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า การมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องผ่านอุปสรรคใดๆเลย มีแต่จะทำให้เราพิการและไม่แข็งแรง การขอกำลังและความเชื่อจากพระเจ้า ในการดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคต่างหาก ที่เป็นหัวใจของการดำเนินชีวิต ซึ่งจะช่วยให้เรายืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง ดังนั้นจงภูมิใจกับการดิ้นรนในวันนี้เถอะ ถ้าคุณหวังจะไปให้ถึงวันดีๆของชีวิต ตามช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้อย่างเหมาะสม ที่คุณจะสามารถโบยบินได้อย่างเสรีและสวยงามเพื่อพระเจ้า